สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิ มันฆ่าพระตายอ่ะแล้วมันก็โดนวิญญาณตามหลอกหลอนอ่ะ
อ๋อ
มันก็เป็นบ้าไปเลยอ่ะสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตา
อ้าว
ท่องไป
อันนี้คือการปลงอาบัติ
เนี่ยพระหลายรูปตายไปก็จะเป็นแบบนี้แหละนั่งอยู่ในกุฏิ
อ๋อ
เป็นผีพระแล้วก็สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตา
โอ้ยติดต่อพี่ไฮดี้ไปเล่นหน่อยเถอะสักเรื่อง
อ้าว ถ้าไม่สึกเป็นอย่างนี้จริง
อืม
ถ้าไม่สึกนะไปอบายเนี่ย 100% คือไปอบายหมดเลย
อืม
สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุณหุกาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุณหุกาปฏิโยโรจิมิ
เออ เออ
อย่างนี้เลย
ฟอยเคยเด็กตอนฟอยบวชฟอยก็ได้ปลงอาบัติเพราะว่าพวกแบบบางทีเดินเหยียบมดเหยียบอะไรเงี้ย
ก็ต้องปลง มีโทษแพรรี่มันจะไม่น่ากลัวอะไรก็ไปดูในหนังเรื่องเปรตอาบัตินี้เลย
อยู่ไม่คิดจะกดเข้าดูแล้วแต่แบบว่าไม่ไหวอ่ะ
ที่โอ้แสดงดีด้วยนะพี่บินบรรลือฤทธิ์มั้งใช่ไหม
อืม
ใครปะใครแสดงปะ แสดงดี
แต่หนังมันนานแล้วนะแต่เพิ่งลง
ใช่เมื่อประมาณเมื่อ10 ปีที่แล้ว และดิฉันน่ะเคยถูกนิมนต์ไปดิฉันน่ะ มีความทรงจำเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะ
ทำไมอะ
แน็กชาลีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน็กชาลีก้าวจิรายุ แน็กชาลีเหรอแน็กชาลีหรือก้าวจิรายุ แน็กชาลีเหรอคะหรือก้าวจิรายุ แน็กชาลีเหรอ อ๋อแน็กเอาขอโทษจำผิดเพราะว่ามันมี2เรื่องถ้าก้าวจิรายุอันนั้นน่าจะเป็นสี่แพร่ง ใช่ไหมคะจำผิดโทษทีเอาก้าวจิรายุโอเคอ๋อแน็กโอเค <laughs> แสดงดีมากนะลุงสรพงษ์อ่ะ สบายปฏิโยโรมิสบาย
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อย่างนี้เลย นั่นแหละ อ่ะ เราให้ฟังกดตะกร้าก่อนอยากฟังไหมเนี่ย
อย่า
จะฟังไหมเรื่องว่าพระต้องปาราชิกตกนรกไหมอะไรไหมอยากฟังกดตะกร้าก่อนถ้าไม่มีคนกดตะกร้าไม่เล่าแล้ว ไม่ได้อะไรเลยมีแต่คนมาฟังอะไรก็ไม่รู้อยากให้คุยให้อะไร ไม่งั้นจะท่องแบบจะปรงอาบัติให้ฟังนะ สัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพตาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุลหุกาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุลหุกาปฏิโยโรจิมิสัพพะกรุลหุกาปฏิโยโรจิมิ
แต่ว่า
อหังมันเตสัพพหุลานานาวัตถุกายโยปฏิโยอปจิงตาตุหามุรีปริเทเตมิ
เฮ้ย เก่งว่ะ
ปัสสสีอาวุโสวะมะพันเตปัสสามิอายติงอาวุโสสังรยาสิสาธุสุสุพันเตสังวิสามิทุติยมปิสาธุสุสุพันเตสังวิสามิตติยมปิสาธุสุสุพันเตสังวิสามิ
เฮ้ย
นปุเนวังกริสามินปุเนวังภาสิสามินปุเนวังจินตยิสามิ
อู้
เวลามึงปรงอาบัติกันท่องเป็นนกขุนแก้วนกขุนทองเลยจ้า
โอ้ยโคตรเก่งอ่ะ
ท่องกันแบบ แต่ศาสนาพุทธมันไม่ได้ศาสนาของการที่มึงไปท่อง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 กันรู้ความหมายเปล่า รู้ความหมายไหมอยากให้แปลไหม
สุดยอดเลยอ่ะ
อ่ะกดตะกร้าเลย สัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพตาปฏิโยโลเจมิสัพพะกลุละหุกาปฏิโยโลเจมิ
เออ
อ่ะกดตะกร้าก่อนไปทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะไป กดตะกร้าก่อนไป ไป
สัพพตาปฏิโรโรเจมิ
ไป
ปาติสังฆายโยโสปินดาบาลังวริเสวามิ
กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ
นะมะทายานะมันทนายะนะวิภูทนายะ
ไป แม่ช่วยกดตะกร้าหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะทุกคนควรมีทอดมี ควรมีทอดมีค่ะ ต้องมีของอะไรกินแก้ร้อนมันไม่ได้ร้อนมันไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้ขนาดนั้นข้างๆจะกินข้าวมีคนเขารู้ด้วยนะ
เฮ้ย
ข้างๆจะกินข้าวแล้ว
<laughs>
อันนั้นเป็นคำเขาเรียกว่าเป็นคำอันนี้ค่ะ พิจารณา
พิจารณาฉันเช้า
โดยแยบคายว่าฉันคือฉันไปเพื่ออะไร ฉันทำไมปฏิสังฆาโยนิโซ
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
ปฏิเสวามีข้าพเจ้าขอพิจารณาซึ่งบิณฑบาตโดยแยบคายอ่ะท่องไปต่อ
เนวาทวายานะ
เนวาทวายะ ไม่ได้กินเพื่อเล่นไม่ได้กินเพื่ออะไรมัวเมาอะไรประมาณเนี้ย เป็นการกินเพื่ออะไรเพื่อบำบัดเวทนาเก่าไม่ให้เกิดเวทนาใหม่ใช่ไหม อะไรอ่ะนะอะไร
เนวาทวายานะมะทายะนะมันทนายะนะวิภูสนายะ
ทายะ นายะ เพื่อตกแต่งเพื่อประดับไม่ใช่
ต่อ
ไม่ได้กินเพื่อบำรุงตกแต่งประดับนะฉะนั้นพระที่แบบชอบมาอวดกล้ามอวดอะไรเนี่ยคือไม่เนี่ยหมดเลยไม่ได้พิจารณาไงเอาไปอีก
ยาวเทวะอิมัสสกายสะทิติยา ยาปนยาวิหิงสุปรติยาพรัมมจริยานุคหายะ
กินเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ กินเพื่อเพียงเพื่อการตั้งอยู่ได้ของร่างกายเท่านั้น ให้ร่างกายมันยังอยู่ได้เพราะร่างกายมันต้องการพลังงานใช่ไหมก็กินเพื่อให้ร่างกายมันคงอยู่ได้เพื่อมันเกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรมเท่านั้นเลย พระฉันอาหารเพื่อเกื้อกูลแก่การปฏิบัติธรรมแค่นั้นเลยเพื่อให้ร่างกายมันอยู่ได้ ไม่ใช่เพื่อประดับเพื่อตกแต่งเพื่อความสวยงามเพื่อความมัวเมา จบยังมีไหม
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ
นั่นแหละเพื่อบำบัดเวทนาเก่าแล้วก็ไม่ให้เวทนาใหม่มันเกิดขึ้น นั่นแหละเรียกครูสวดได้ไหม
ยาตราจะ ยาตราจะเมภวิส
ทุกคนขากดตะกร้าเลยไป
วัจตาจะภาสุวิหาโรจาติ
ตีเพื่อการอยู่ผาสุขมาเดี๋ยวแปลให้ฟังหน่อยเนอะ ดู เอากี้ท่องเองเลยเหรอ เฮ้ยเก่งว่ะนึกว่าดู
ปฏิสังขายโยนิโสบินทปาตังวริเสวามิเนวาทวายานามาทายานามันทนายานาวิภูสนายะ
เออ เออ เออพระเก่า
ท่องได้
ว่าไปอ่ะ
ยามัสกายสัตติยายาปนมิหิงสุภริยาพรหมจริยานุขหายา
เออ
ยาตราจะมีพระวิสุทธิอนุวัจตระสุหาโรจาติ
เออ
ท่องได้ จริง
อีกอันนึงบิณฑบาตแล้วก็จีวรบ้างอ่ะ ปฏิสังฆาโยนิโสจีวรัง
แต่พอ
ปฏิเส
กวดน้ำได้อะ
วามิ
กวดน้ำได้
ไม่จีวรก่อน
จีบอลไม่ได้
แล้วพิจารณาแต่บิณฑบาตเหรอไม่พิจารณาจีวรเนาะไม่พิจารณาเสนาสนะเหรอ
ก็หลวงพี่ก็บอก
โอ้ย ตายละเขาไม่ได้พิจารณาอาหารอย่างเดียวนะเขาต้องพิจารณาจีวรด้วยพิจารณายาที่ฉันด้วย
ถ้าขอบวชนานกว่านี้ขอว่าขอก็ท่องได้อ่ะ
เขาต้องพิจารณาสี่อย่างปัจจัยสี่ต้องพิจารณาหมดเลย
อ่ะทุกคนเตรียมน้ำ ยาเธอ ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ถามก็ได้แหละ
เขาจำได้หมดเลย
เห็นไหมล่ะแต่สวดได้ยถาได้แล้วนะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปชิตังตุมมังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุขออนุญาตนะครับไม่ได้ล้อเลียนนะครับแต่ว่าผมจำได้จริงๆ
จำได้ก็กดตะกร้าเลยถ้าจำได้ถ้าใครอยากได้พรจากที่ทิดฟอร์ดได้ให้ไป ก็ต้องกดตะกร้า ไป มีคนบอกที่พูดมาก็มีเหตุผล <laughs> มันไม่ใช่มีเหตุผลมันเป็นบทสวดให้พร
ใช่
ไปกดตะกร้าก่อนเลย กดตะกร้าก่อนเลยแม่ไปเลยหนูขอนิดเดียวไปกวนมีทอดมีปะ กวนมีทุเรียนกวนอร่อยมากทุเรียนทอดคือฉ่ำ พระวัตถุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
เฮ้ย
อาจจะแปลบทปรงอาบัติให้ฟังแล้วเดี๋ยวดูกันคนกดเท่าไหร่เมื่อกี้อ่ะ